การตื่นรู้คือการเห็นโลกตามความจริง การตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ หากแต่มันคือการมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างแจ่มชัด ศาสนาสอนว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ส่วนวิทยาศาสตร์เองก็ยืนยันว่า ทุกอะตอมในร่างกายของเราล้วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพลังงาน และการย้ายตัวตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่เหมือนเดิมแม้เพียงเสี้ยววินาที เมื่อใจของเราหยุดไล่ตามสิ่งที่คงอยู่ไม่ได้ และหยุดต่อต้านสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะสัมผัสความเป็นอิสระภายใน ศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่าความหลุดพ้น ส่วนวิทยาศาสตร์เรียกว่า สภาวะที่สมองเข้าสู่ความสงบและสมดุล เมื่อไม่ถูกอารมณ์และความคิดดึงไปมา การตื่นรู้จึงไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ เห็นอารมณ์เป็นเพียงคลื่นประสาท เห็นความคิดเป็นเพียงสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดแล้วดับ เห็นตัวตนไม่ใช่สิ่งต้องยึดถือ แต่เป็นกระแสของเหตุและปัจจัยที่เปลี่ยนทุกลมหายใจ เมื่อเราเห็นตามจริง ใจจะอ่อนโยนขึ้น เบาสบายขึ้น รักโลกมากขึ้นโดยไม่ทุกข์กับโลก เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพและความสงบที่แท้จริง